เราต้องกลับคืนดีกับพระเจ้า เรากลับคืนดีกับพระเจ้าโดยกลับใจเชื่อพระเยซูอาเมนขอให้พวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยเปิดตาใจและเชื่อพระเยซูกลายเป็นชาวสวรรค์ซึ่งสามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ แล้วก็อยู่ที่นั่นตลอดนิรันดร์ สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้แคมปัสมิชชั่นที่กรุงเทพอยู่ และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐอาทิตย์ละครั้งเพื่อพวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยให้กลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูแล้วได้ความรอดแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วย หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือ เราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าข้อจดจำนั้นลูกาบทที่4ข้อที่43แต่พระองค์ตรัสกับเขาว่าเราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่อง แผ่นดินของพระเจ้า แก่เมืองอื่นๆด้วย พระองค์ทรงใช้เรามาก็เพราะเหตุนี้เมื่อพระเยซูทรงเสด็จไปที่ธรรมศาลาแห่งหนึ่ง ในวันสะบาโต พระองค์ทรงเทศนาด้วยมีอำนาจผู้ที่ฟังก็รู้สึกประหลาดใจแต่มีการงานของมารซาตานก็ ขัดขวาง คนหนึ่งออกเสียงดังดังนี้ พระเยซูชาวนาซาเรต พระองค์มายุ่งกับเราทำไมพระองค์มาทำลายเราหรือข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์คือองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้าคำนี้เสียงของผีร้าย ไม่ใช่ผู้ที่ถูกผีสิงพูด แสดงว่าคนที่น่าสงสารนี้ ถูกเป็นเฉลยของผีสำหรับผีร้ายไม่อยากฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าเป็นดาบของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ต้องโดนไล่ออกจากคนน่าสงสารเสียตอนนั้นพระเยซูตรัสห้าม มันว่านิ่งเสียจงออกมาจากตัวเขา ผีนั้นก็ทำให้เขาล้มลงท่ามกลางฝูงชน แล้วก็ออกจากตัวเขา เห็นไหมครับอำนาจของพระเยซูเหนือกว่าผีเราไม่ต้องกลัวผีอีกต่อไปอาเมนต่อไปพระเยซูทรงทำอะไรนะครับ พระเยซูทรงรักษาผู้ป่วยที่มาหาพระเยซู สมัยนั้นไม่มีโรงพยาบาล ผู้ป่วยที่กำลังประสบความทรมานอยู่ ก็ไม่ทราบว่าจะไปไหนดีเพื่อจะได้รับการรักษา แต่ได้โอกาสที่ดีแล้ว เพราะว่าพระเยซูสามารถรักษาทุกโรคได้ พระเยซูทรงเห็นคนป่วยทั้งหลายแล้วสงสารเขา แล้วก็รักษาพวกเขาให้หาย เมื่อพระเยซูทรงรักษาเช่นนี้แล้ว คนหมู่บ้านนั้นคือต้องการให้พระเยซูอยู่ที่นั่นตลอดไป อยากให้พระเยซูตั้งโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ที่นั่น ถ้าอย่างนั้น พวกประชาชนอยู่ที่หมู่บ้านนั้นก็คงสบายมากใช่ไหมครับพอถึงรุ่งเช้าเมื่อพวกเขาได้พบพระเยซูแล้วก็หน่วงเหนี่ยวพระองค์ไว้ไม่ให้จากพวกเขาไป ไม่ให้พระเยซูจากพวกเขาไป พวกเขาไม่ทราบว่า พระเยซูได้ทรงเสด็จมาสู่โลกนี้เพื่ออะไร พวกเขาตื่นเต้นที่พระเยซูได้ทรงรักษาทุกโรคให้ฟรี ก็เลยไม่ให้พระเยซูไปไหนนะครับ ให้พระเยซูอยู่กับพวกเขาตลอดไป ท่านทั้งหลายคิดว่าพระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้เพื่ออะไร เพียงแต่เพื่อรักษาโรคเท่านั้นหรือเปล่า หลายคนก็อาจจะคิดผิดเช่นนั้นนะครับ ในกรณีอย่างนี้เราจะฟังคำตอบจากพระเยซูโดยตรงดีกว่า พระเยซูตอบว่าจุดประสงค์ที่พระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้คืออะไร คือข้อจดจำของวันนี้นะครับ เราจะดูอีกครั้งหนึ่ง แต่พระองค์ตรัสกับเขาว่าเราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแก่เมืองอื่นด้วย พระองค์ทรงใช้เรามาก็เพราะเหตุนี้ก่อนนั้น พระเยซูไม่ได้กระทำตามความต้องการของประชาชน พระเยซูไม่ใช่เป็นนักการเมือง ผู้ที่กระทำตามความต้องการของประชาชนนั้น คือเป็นนักการเมืองใช่ไหมครับ พวกเขากระทำความต้องการของประชาชนเพื่อจะได้รับความนิยมมาก ถึงจะสามารถยึดอำนาจการเมืองอย่างต่อเนื่องได้ แต่พระเยซูทรงทำงานตาม จุดประสงค์ที่เหมาะสมกับพระผู้ช่วยให้รอด คือพระเมสสิยา ไม่กระทำตามความต้องการของมนุษย์ทั้งหลายอย่างเด็ดขาด จุดประสงค์ของพระเยซูที่ได้ทรงเสด็จมาสู่โลกนี้นั้นคือสำคัญกว่าประโยชน์กว่าที่มนุษย์ต้องการ อย่างเช่น รักษาโรค ขับผีออก และอวยพรให้เป็นคนมั่งมี พระเยซูได้ทรงกระทำเหล่านี้ให้แก่ประชาชนด้วยจิตใจของผู้เลี้ยงแกะ แต่จุดประสงค์ที่พระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้คือพาประชาชนอยู่ในโลกที่ภายใต้แช่งสาป ไปแผ่นดินของพระเจ้า อาเมน ปัญหาพื้นฐานของมนุษย์เรานั้น ไม่ใช่อยู่ที่ ขาดอาหารหรือระบบการเมือง อยู่ที่การดำรงอยู่ ภายใต้การแช่งสาปของพระเจ้าเนื่องจากความบาป ซึ่งมนุษย์เรา Lost Paradise นั่นเองเนื่องจาก โดนไล่ออกจากสวนเอเดน ลูกหลานของอาดัมเราทุกคนนะครับ ทรมานเนื่องจาก โรคประจำ บางคน ถูกผีสิงและหลายคนเป็นห่วงเศรษฐกิจ ปัญหาเหล่านี้ล้วนแต่เนื่องจาก Lost Paradise เนื่องจากมนุษย์ทำบาปแล้วจากพระเจ้าไป โดนไล่ออกจากสวนเอเดน นี่แหละ เป็นสภาพชีวิตปัจจุบันของมนุษย์ในโลกนี้นะครับ ดังนั้นสำหรับมนุษย์ทั้งหลายสิ่งที่จำเป็นต้องฝืนทันที่แก้ปัญหา ทันทีนั้นคืออะไรนะครับ ต้องกลับคืนดีกับพระเจ้าเพราะว่า ปัญหา นานาชนิดเกิดขึ้นเนื่องจากความสัมพันธ์ไม่ดีกับพระเจ้าซึ่งชาวไทยมักจะไปวัดและกราบไหว้รูปเคารพ ทำอย่างนี้ทำให้พระเจ้าพอพระทัยหรือสะสมพระพิโรธของพระเจ้าทำบาปเช่นนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์แย่มากแล้วหาพระพรได้ยังไง เพราะว่าแหล่งของพระพรคือพระเจ้า เราต้องกลับคืนดีกับพระเจ้าโดยกลับใจเสียใหม่ ที่ได้ทำบาปมาก่อนนะครับซึ่งปัญหาเฉพาะหน้าของมนุษย์เรานั้นไม่ใช่ปัญหาโรคหรือเศรษฐกิจอยู่ที่ความสัมพันธ์ไม่ดีกับพระเจ้า ทำให้แผ่นดินของพระเจ้าห่างไกลกับเราเราต้องกลับคืนดีกับพระเจ้า เรากลับคืนดีกับพระเจ้าโดยกลับใจเชื่อพระเยซูอาเมนพระเยซูจึงเสด็จมาเพื่อประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าพระเยซูทรงเห็นปัญหาหลักของมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้อย่างชัดเจนนั่นคือการสูญเสียแผ่นดินของพระเจ้าคือ Lost Paradise นั่นเองนะครับ เนื่องจากปัญหานี้แม้สุขภาพดีนะครับมีเงินทองมากแต่ความสุขที่แท้จริงนั้นคือยังหาไม่พบเนื่องจากปัญหาบาปและอยู่ภายใต้อำนาจของความตาย มนุษย์เราไม่ได้ประสบแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งสูญเสียไปตั้งแต่อาดัมนะครับ ดังนั้น มนุษย์อยู่ภายใต้การแช่งสาปของพระเจ้า เป็นทาสของความบาปและอยู่ภายใต้อำนาจของความตายใครจะช่วยมนุษย์เราจากสภาพชีวิตเช่นนี้นะครับใครจะให้เราพ้นจากอำนาจความบาปและความตายได้ใครจะช่วย เราให้สามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ เพื่อให้เราเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า และลิ้มรสชาติแผ่นดินของพระเจ้าในโลกนี้ พระเยซูได้ทรงเสด็จมาสู่โลกนี้ และประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าให้แก่เรา ดังนั้นพระเยซูไม่ควรอยู่ในหมู่บ้านแห่งเดียว เพื่อรักษาโรคของประชาชนที่นั่น พระองค์ต้องประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าให้กับคนอื่นด้วย ผมประกาศข่าวประเสริฐอยู่เรื่อยๆ โดยใช้ YouTube Channel นี้นะครับ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูที่ได้ทรงถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเรา เนื่องจากเราเป็นคนบาป เราอยู่ภายใต้การแช่งสาปของพระเจ้าใน Lost Paradise และตกเป็นทาสของความบาป ในที่สุดต้องตกนรกเสีย ดังนั้นพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาป แล้วก็ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ทำให้ผู้ที่เชื่อพระเยซูไม่มีความตายอีกต่อไป มีแต่การเป็นขึ้นมาจากตาย ซึ่งสามารถฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่เหมือนพระเยซูได้ นี่เป็นข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ผู้ที่เชื่อพระเยซูกลับคืนดีกับพระเจ้า ต่อไปไม่อยู่ภายใต้อำนาจความตายอีกต่อไป เราทุกคนจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้า อาเมน เพื่อประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินสวรรค์ ผมมาเมืองไทย แล้วก็จนป่านนี้ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ ใครก็ตามยอมรับข่าวประเสริฐดังกล่าวนี้ ก็ไม่พินาศ แต่ได้ชีวิตนิรันดร์ อาเมน ขอให้พวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยเปิดตาใจและเชื่อพระเยซู กลายเป็นชาวสวรรค์ ซึ่งสามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ แล้วก็อยู่ที่นั่นตลอดนิรันดร์ ผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์ หรืออยากจะเข้าร่วมนมัสการกับเรา ไม่ต้องลังเลใจนะครับ เชิญทำ ก็ยินดีรับแล้วก็ตอบให้นะครับ